ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนครับพี่น้อง มาเกี่ยวเข่านะครับข้าวเหนียวกขหกพื้นที่แปดไร่ครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เกี่ยวได้สองอุ้มครับพี่น้องนะครับ เกี่ยวได้สองอุ้มนะครับ อุ้มที่เห็นอยู่นี่อยู่นี่คือเป็นอุ้มที่ สามครับพี่น้องครับนี่อุ้มที่สามนะครับข้าวเหนียวกขหก นะครับ รถคูโบต้านะครับ ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ คูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ ข้าวเหนียวกขหกพื้นที่ แปดไร่ครับพี่น้องอัตราการเกี่ยวกับไร่ละ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เกี่ยวไปแล้วได้สองอุ้มนี้อุ้มที่สามครับพี่น้องครับเนี่ยอุ้มที่สาม นะครับ หว่านเมื่อวันที่ นะครับสิบ มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องนะครับ อัตราการหว่านกับสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตอนเขาอายุ เดือนกว่าๆนี่ก็เริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย รอบแรกนี่เป็นสูตรสิบหก ยี่สิบศูนย์นะครับ แล้วก็ตอนข้าวอายุเก้าสิบวันปุ๋ยรับรวงก็ใส่สูตร สิบห้าห้ายี่สิบห้าครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ ปัญหาของข้าวกหกมันก็ล่มนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับเขาล่มพี่น้อง นะครับ มื้อเช้าก็เลยทดลองนะครับ เอาเข่าที่เกี่ยวแต่เมื่อวานเนี่ยพี่น้องสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ นะครับถังหนึ่งนะพี่น้องนะครับ แล้วก็ อ่านะครับ ชั่งตวงเบิ้งนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ นะครับ เฉพาะเฉพาะเข่าเนี่ยพี่น้องเข่าเข่าถังหนึ่งหักน้ำหนักถังออกแล้วแปดขีดเนี่ย นะครับ หนักสิบเอ็ด จุดแปดกิโลกรัมครับพี่น้องนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลกรัม นะครับ ใกล้เคียงกับไปเขา หน้าห้าเก้าเบอร์สิบแปดเขาสดละพี่น้องใกล้เคียงแต่ว่า ตอนที่เป็นเขาแห้งเนี่ยมันสิ เป็นจังใดเดี๋ยวนะครับที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องน้ำหนักเขาแห้ง นะครับ ข้าวแห้งถังหนึ่งนะครับของข้าวเหนียวหน้าหน้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ยหนัก สิบจุดเจ็ดกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ นะครับข้าวแห้งนะครับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าถังหนึ่งก็หนัก นะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหกนะครับพี่น้องนะครับ สิบเอ็ดจุดหกกิโลกรัมนะครับพี่น้องนะพี่น้องลอง ลองสั่งเบิ้งข้าวแห้งเจ้าของเนี่ยถังหนึ่งนะพี่น้องนะครับหนักขนาดไหนนะครับเพราะว่า นะครับการทำนา นะครับมันก็ แตกต่างกันพี่น้องนะครับมันบ่คือกันได้พี่น้องเขานะครับเขาชนิดเดียวกัน นะครับว่านาคนละแปลงการทำงาน การทำนาคนละวิธีนะครับพี่น้องนะครับ น้ำหนักเขาต่อปริมาตรเขาถังหนึ่งก็แตกต่างกันนะครับ พี่น้องลองเบิ้งนะครับเนี่ยนะครับ ของผมนี่นะครับหลังจากที่ข้าว นะครับออกรวงเบิดทั้งแปลงแล้วสิบหามือผมก็ลดลดน้ำออกจากแปลงนาครับพี่น้องนะครับลดน้ำออกจากแปลงนานะครับ เข่าชุดนี้นะครับเข่าเหนียวกกหกนี่นะครับ เหนียวกกหกนี่เขาออกรวงนะครับเมื่อวันที่ สิบหกนี่แหละครับพี่น้องนะครับนี่สิบหก นะครับออกรวงวันที่สิบหก ตุลาคมครับพี่น้องนะครับแล้วก็ประมาณวันที่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็ทำการลดน้ำออกจากแปลงนาพี่น้องนะครับแล้วก็เนี่ยพี่น้องนะครับวันที่ มื้อนี้สิบแปดพี่น้องนะครับทำทำการเกี่ยวนะครับเกี่ยวแต่เมื่อวานน่ะสิบเจ็ดนะครับ นะครับกับประมาณนี้แหละพี่น้องหลังจากรดน้ำแล้ว นะครับ อ่าสองอาทิตย์พี่น้องนะครับนี่ กับยังมาถึงกับว่ากับกับขอบกับไป นะครับเขาแห้งดอกพี่น้องกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นข้าวสดว่ามันกับว่าได้บ่ได้สดหลายแล้วพี่น้องนี่นะครับบ่ได้สดหลายแล้ว เป็นข้าวไปทางแห้งแล้วพี่น้องนี่ทาง นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูรวงข้าวพี่น้องเนี่ยมาดูรวง อัตราการหว่านสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นี่ นี่ครับนี่ ข้าวเหนียวกขหกพี่น้องนะครับนี่ นะครับ นี่ล่มพี่น้องนะครับนี่ปัญหาของกขหก ก็เลยว่าเนี่ยอาจจะเนี่ยพี่น้องดูดิเนี่ย เนี่ยข้าวเหนียวกขหก นะครับ ครับมาดูรวงข้าวนะพี่น้องว่าครับนี่ล่ม นะครับ นอนไปกับพื้นนะพี่น้องนะครับนี่ ว่าตอนนั้นช่วงที่ นะครับ ช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องนะครับมันเกิดลมฟ้าฝนชุดนั้นนะครับพี่น้องมันแห้งหลายครับเนี่ย กันบ่แห้งอีเหลียมันกับบ่ล่มขนาดนี้แหละพี่น้องนะครับนี่ นี่ครับ ปัญหาของการทำข้าวเหนียว นะครับ กขหกครับนี่พี่น้อง นะครับ อุ้มที่สามยังบ่ห้องเลยพี่น้องเลยนี่นะครับ ที่สามยังบ่ห้องเลยนะครับ เดี๋ยวไป รุ่นไอ้ ให้หนองพี่น้องครับนี่ นะครับรุ่นรุ่นให้หนอง นะครับ นี่พี่น้องนะครับ ไอ้เวลาเฟียงมันหนาๆมันก็เนี่ยครับเนี่ย เอาไปอัดใน นะครับในระบบ อ่านะครับ มันมีระบบไอ้ safety ของรถอยู่พี่น้องครับว่าเนี่ยนะครับ คนขับก็ต้องรู้ว่าถ้าเกิดเฟียงเข้าไปอัดหลายมัน นะครับ มันก็ต้องหยุดรถพี่น้องหยุดรถเพื่อตรวจสอบเอาเฟียงเอาฟางออกครับนี่ นะครับ เนี่ยคล้ายๆระบบ รถเกี่ยวคล้ายๆนี่พี่น้องเครื่อง คล้ายๆเครื่องนวดข้าวอะไรพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่เวลามันเกี่ยว นะนะครับนี่ เกี่ยวเข้าไปแล้วก็เข้าสู่ระบบ นะครับเนี่ย ย่อย นะครับบดอัด นะครับ บดไอ้ ให้เมล็ดข้าวออกจากฟางข้าวพี่น้องนะครับแล้วก็ผ่านระบบพัดลม นะครับ ให้ฟางข้าวนี่ลำเลียงเข้าสู่ถัง ถังพักนะครับที่อยู่ด้านบนนะพี่น้องนี่ นะครับสำหรับคูโบต้า เก้าสาม จี นะครับถ้าเกิดเกี่ยวดีๆเต็มๆนะพี่น้องนะครับครั้งห้องครั้งที่หนึ่งก็กวาดครั้งที่สองก็กวาด ครั้งที่สามมาไปเทเนี่ยนะครับน้ำหนักมันก็ นะครับน้ำหนักเข่าดีๆก็ได้เยอะพี่น้องหนึ่ง หนึ่งตันต่ออุ้ม นะครับหนึ่งตันต่ออุ้ม ยังมาห้องที่เนี่ย ยังยังมาห้องอีกที ไกลแล้วเดี๋ยวโอ้นานห้องนี้เนี่ยเอา เอาไปไป คนขับพี่น้องสำคัญมากนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันนะครับมีระบบ เตือนเขาต้องหยุดเนี่ยหยุดตรวจสอบรถเขาครับเนี่ยนะครับ ว่าว่าเกิดจุดใดนะครับเนี่ยเนี่ยเช่นเนี่ยฟางกับไปอัด นะครับ เอาไปลุยต่อ อุ้มที่สามพี่น้องเอา คูโบต้า เก้าสาม จี พี่น้องอายุรถห้าปีพี่น้องนี่ นะครับ ตอนนี้นะจะมีรุ่น ร้อยห้าร้อยแปดพี่น้องแล้วก็ตัวไม่ล่าสุดว่าที่มาเนี่ยร้อยยี่สิบพี่น้องนี่นะครับ อาจจะแล้วมื้อนี้ละพี่น้องครับเนี่ยนะครับ อาจจะแล้วมื้อนี้แล้วก็จะได้ตากพี่น้อง นะครับ ตากกับสักคุณละพี่น้องนะครับอาจจะ สีแดดหาแดดพี่น้องนะครับเพราะว่ามัน นะครับข้าวเหนียวกกหกนี่คือเกี่ยว อ่า ครั้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้องนี่นะครับครั้งสุดท้ายเลยนะครับ นั่นห้องแล้วพี่น้องห้องแล้ว ห้องแล้วห้องแล้วเอา น่าจะเอาเบิดนี่แหละพี่น้องเนี่ยเบิดนี่จะเอาไปเท นะครับเบิดนี่เอาไปเท อุ้มที่สามพื้นที่ นะครับแปดไร่ข้าวเหนียวบกหกครับพี่น้องนี่นะฮะอุ้มที่สาม พอกระเทือนพี่น้องเนี่ยเอากวาดกวาดนี่ห้องแล้วครั้งที่หนึ่งกวาด เนี่ยเออกวาดพี่น้องกวาดกวาดเอากวาดกวาด ครับ เนี่ยเอาพี่น้องเนี่ยระบบเซ็นเซอร์ นะครับเนี่ยกวาดลงแล้วเอาเนี่ยเอา เอาเกี่ยวต่อ ครับ บ่มีหนูพี่น้องเลยนี่ปกตินี่ นะครับ กันเขามัน บ่ล่มเขาตั้งๆนี่เจ้าไปมาเรื่อยๆหนูมันสิไปอยู่ตรงกลางได้พี่น้องนี่ แต่เบิ่งทรงเขาล่มแบบนี้แล้วเนี่ยมันบ่อยู่พี่น้อง เอา เอาห้องแล้วเอา กวาดอีกพี่น้องนี่ห้องที่สอง เอาเบิดสิแล้วบ่เนี่ยเอากวาดอีกเอาพอกระเทิน เนี่ยกวาดอีกอันนี้ห้องครั้งที่สองพี่น้องเอา เอ่อนะครับ พอกระเทินพี่น้องเอา เอามันแล้วเลยเนี่ยเอาสามอุ้มตกลงนะ นะครับ สอง สองให้พี่น้องนะครับให้เมื่อวานนี่กับ ให้นี่ นั่นน้องแล้วพี่น้องสามพี่น้องไอ้เนี่ย โอ้ยพอกระเทินอีกแล้วเนี่ยเอา จะดันได้บ่นี่อีกอีกน้อยเดียวนี่ ดันมันจบได้บ่เอาหรือยังไงเอาเบิ่งดู เนี่ยพี่น้องห้องครั้งที่สามแล้วเนี่ย เอาดูดิเขาเฮ็ดยังไงเอา ไปบ่ เนี่ยกวาดอีกพี่น้องพอกระเทินนะกวาดดูเอา ได้บ่ บ่ได้เด้อ เออไปไปไปเทวันเทวัน ไปไปพอกระเทินอีกน้อยเดียว เต็มเต็มไปไปเทเท เดี๋ยวเฟียงกับไปอัดมันย่อยบ่ได้พี่น้องเซ็นเซอร์มันเซฟตีเลยนี่ ไปอุ้มที่สาม นะครับนี่ เดี๋ยวไปรุ่นในให้หนองพี่น้อง ให้หนองที่ได้หน่อยได้หลายพี่น้องนี่ให้หนอง ไป เนี่ยพี่น้องเห็นว่าการเที่ยวทางเนี่ยเขาจะมีทาง เนี่ย จะบ่เหยียบหัวดิพี่น้องเขาจะเบิ่งว่าหม่องใดเป็นทางเที่ยว นะครับรถน้อยมันก็ดีอย่างนึงคือน้ำหนักมันบ่หลายพี่น้องวันไหนมันก็แท็กยาง นะครับ หม่องใดที่มันเป็นอาจจะเป็นหม่องหนองแน่น้ำแน่นี่มันก็บ่ค่อยจมหลายนะพี่น้องน้ำหนักเขาหน่อย แล้วก็แท็กยางน้ำเขาเนี่ย อุ้มที่สามพี่น้องอุ้มที่สาม สามสาม ฮะ น้อยเดียว น้อยเดียว น้อยเดียวพอกระเทิน เนี่ยสามอุ้ม อันนี้พื้นที่เท่าไหร่เนี่ย พื้นที่ให้เนี่ยจักไร บอกพื้นที่เฉพาะให้เนี่ย ประมาณเท่าไหร่ แม่นบ่ แล้วไอ้ผู้เนี่ย สองไร่ สองไร่นะแล้วเนี่ยให้น้องอ่ะเอา สี่ไร่เออเป็นแปดไร่ ให้น้องได้เพราะสองอุ้มเนี่ย แม่นบ่
แต่ว่าสองอุ้มบ้านที่บ้านสาม
เอาเด้อ ได้บ่น้าหลามบังดู ที่ได้บ่
บอกให้น้องดีก็สู้ให้
เด้อ เออเด้อ อ๋อ เดี๋ยวแกเบิ่งโลดเด้อ เด้อ อ่าอุ้มที่สามเดี๋ยวไปรุ่นให้น้อง
บอกลูกน้องไงมันเจอก็ล่ะ
ครับ
บอกลูกน้องไงมันเจอกับลงใจลงใจ
โอ้ยทีมงานพวกเจ้านี่
พัดเดียวกันหรอก
ฮะ
พัดเดียวกัน
โอ้ย
พัดกันหลัดกัน
นาราซุ่มยากอ่ะ ซุ่มเมายากขึ้นเนี่ย
ลุกลุกก็ยาก
ซุ่มเมายากโอ้ย
พัดกันหลัด
เออเมายากเด้อซุ่มเนี่ย
พัดลุกกันหลัดพัดเลย
เออเมานิดน้อยพอเด้อรู้เรื่องแล้วไปเลย อย่าเมาโดนเมาโดนมันสิ บ่รู้เรื่อง
โอ้ตัวนี้มันตัดตัด เอาเด็กใช้มัน มันใช่แก้เด็กแก้ตับ
หมู่บ้านนี่ผู้ใด จุดเสียงอ่ะยวงเถิงอ่ะ น้าผู้ใด เลี้ยวไปเดี๋ยวไปมามาบอยู่น่ะหมู่บ้านน่ะ
ออกตามมัน มันออกไปบ้านพอพอใส่หรอก
เด้อ
มันไม่ตัด
เออ หมู่บ้านน่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกประหยัด เพราะบอกเขาแล้วว่า ต้องไปทางเขาก็ต้องไป เกี่ยวก็ได้เกี่ยว นี่ผมได้ได้ ไปไป ฮะ ไปไป ไปไปมันก็ ก็ต้องนั่น
เอาเบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้วอุ้มที่สามเอา ข้าวเหนียวกกหกนะครับพื้นที่แปดไร่อุ้มที่สามพี่น้องครับนี่อุ้มที่สาม
ไป ครับก็เราก็ไม่เห็นใคร
เดี๋ยวรอไอ้รอรุ่นต่อพี่น้องนะครับอุ้มที่สี่ที่ได้ว่าไอ้เป็นยังไงนะครับพี่น้องเอา
แค่นี้วันนั้นเราก็
ครับ ขอบคุณน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ
ได้